เฮ้ยโก้ทำงานทุกวันนี้นี่เงินเหลือเหรอพี่ไม่ค่อยเหลือเลย
โอ้แน่นอนเหลือดิครับ
เหลือเก็บเหลือใช้เยอะเลยเหรอ
เหลือเชื่อดิ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหกินขนาดนี้กินเหล้าทุกวัน จะเอาตังค์ที่ไหนไปเหลือครับผม นี่ยังไม่รวมค่าหวยนะโอ้มาเข้าเรื่องดีกว่า
อันนั้นเรื่องนั้นเหลือเชื่อแล้ว
อันนี้เหลือกินเหลือใช้แน่นอนครับผมกับ
เอ้ยไหนไหน
โปรโมชั่น Xpander Cross นะครับคันนี้บอกเลยโปร 0% ครับนี่
ปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเท
สำหรับคันนี้นะครับลูกค้ากิติมศักดิ์ของเราจากนนทบุรีนะครับผมโก๊ะตี๋นี่ขับรถ test drive นะไปให้ลูกค้าลองขับที่บ้านเลย
อ่า เออ
ถูกใจในรุ่นนี้นะครับเลยจัดมาเลยครับกับโปรโมชั่นนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 0% พร้อมแต่งนะครับผมมาเริ่มกันเลยจากด้านหน้านะครับเป็นกระจังหน้าแต่ง cross โครเมียมนะครับผมไม่เอาสีแดงเลยคุณเห็นไหมเว้นไว้แค่ป้ายแดงอย่างเดียวให้ดูว่าเป็นรถใหม่
อ่า
โลโก้เอาเป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะครับเน้นคุมโทนแบบนี้กระจังหน้ามีซี่ๆตรงนี้เป็นโครเมียมด้วยเพิ่มความหรูความหล่อไปในตัวนะครับผมตัวอักษรดำเงาล้วนไม่เอา X แดงไม่เอาสีแดงบอกแล้วชุดแต่ง Sport Rider V3 นะครับผมนี่เห็นไหมมี3ขีดง่ามตรงนี้ <laughs> นี่แฟบนี่แบบนี้นะครับผมเล่นเป็นสีดำเพื่อตัดกับตัวรถนะครับผมให้ดูเด่นและดูหล่อมากยิ่งขึ้นด้วยและสำหรับด้านข้างนะครับผมมาเลยครับดูกันที่เนื้อฟิล์มกันก่อนเลยอันดับแรกฟิล์มของเราเป็นฟิล์มยี่ห้อ Ultimate Nano นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกแท้จาก USA นะครับผมคุณสมบัติพิเศษมืดนอกสว่างในและสะท้อนความร้อนได้ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่อันนี้60นะครับเห็นไหมยังมีช่องผ่านของแสงอยู่นะครับผมแต่ถ้า80จะเป็นแบบนี้
จะทึบขึ้น
จะเริ่มทึบขึ้นนะครับผมขับกลางคืนเริ่มจะมองไม่เห็นตาพร่ามัวนะครับอันนั้นง่วงนอน <laughs> ไม่ใช่โอเคคิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเบ้ามือจับเป็นเบ้ามือจับเทพนะครับผมที่เราติดตั้งให้กับคุณลูกค้าแล้วแต่อันนี้มันเป็นของแบบของ basic basic อะน้อง
ยังไงครับ
ของมิตซู JMC เนี่ยมันต้องตรงนี้นี่กล้องรอบคันครับผมนี่เราติดตั้งเพิ่มเติมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่สำหรับกล้อง360เวลาเข้าเกียร์ถอยหรือถอยจอดจะมีภาพแสดงให้เห็นภาพรอบคันเลยนี่พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยที่เราก็มีติดตั้งให้ด้วยเช่นกันนะครับผมแจ้งเตือนเป็นเสียงติ๊ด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 แล้วก็มองจอตุ๊ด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 แบบนี้นะครับผม
แล้วถ้ามีเสียงโบ๊ะขึ้นมา
นั่นแหละรีบลงไปดูและเรียกประกันทันทีครับ ต่อกันที่ด้านท้ายครับผมความหล่อของเขามาเป็นในรูปแบบท่อกลมคู่แบบนี้นะครับผมท่อเหลี่ยมมีเยอะแล้วเราเอาท่อกลมกันบ้างจัดมาเลยครับใครชอบความหล่อแบบนี้นะครับเราก็สามารถเลือกชุดแต่งได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับนี่และแค่นั้นยังไม่พอคุณดูนี่
ไม่พออีกแล้ว
ปั๊บ
โอ้โห
โอ้โหปาก ตบหน้าทีนึงนี่คือประตูท้ายไฟฟ้าครับผมรุ่นเกรดพรีเมียมท็อปสุดนะครับผมกระบอกโช้คใหญ่ขึ้นเปิดปิด smooth นะครับก็อยู่ในโปรโมชั่นนี้ด้วยเช่นกันนะครับและยังไม่พอมาพร้อมกับพรม VIP 7D นะครับด้านหลังของเราเลือกเป็นดำได้ดำหนังลาย Kevlar แบบนี้นะครับสั่งตัดพิเศษจากโรงงานโอ้นี่ไงนี่แค่ด้านหลังนะเดี๋ยวคุณไปดูด้านหน้านะ
งานใหม่
สวย
วันนี้
และสำหรับภายในนะครับผมนี่คุณเห็นไหมพรมไวนิลของเรามาแล้วนี่ 7D ไงบอกแล้วว่า 7D โธ่เราจะมีไวนิลให้แถวที่1และแถวที่2นะครับผมเอาไว้สำหรับรองเท้าและก็สามารถดึงออกมาทำความสะอาดได้ง่ายด้วยเช่นกันนะครับผม และสำหรับภายในนะครับผมมีกล้องรอบคันแล้วนะครับเราก็ต้องมีจอ Android ที่เราเปลี่ยนใหม่ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้ดู YouTube ได้ดูหนังได้ดู Netflix ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเข้าเกียร์ถอยปั๊บแบบนี้ นี่คุณเห็นไหมมีภาพให้เห็นด้วยนี่คือกล้องรอบคันที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้กับเจ้ารถคันนี้นั่นเองนะครับผมและที่สำคัญนะครับฟังก์ชันกล้องรอบคันของเขาเรายังสามารถที่จะดูไฟล์ย้อนหลังได้ด้วยนะครับผมนี่กดแบบนี้ได้เลยเปิดปิดได้นี่ครับถ้าใครไม่อยากให้บันทึก <laughs> กดตรงนี้เท่านั้นนะครับผมอันนี้คือปิดบันทึกแล้วไม่มีใครรู้ว่าเราไปไหน
อ๋อโอเค ไม่มีใครรู้เลยนะ
ไม่มีใครรู้ครับผมนี่อันนี้เปิดปิดนะครับแล้วก็อันนี้คือไฟล์ย้อนหลังเวลาที่เกิดอุบัติเหตุเราสามารถที่จะเรียกดูไฟล์ผ่านหน้าจอได้เลยนี่ไฮเทคโนโลยี
โอ้โห
เท่านั้นยังไม่พอมากับนี่เลยครับเป็นจอกลางเพดานขนาด
ไม่พอ
14 นิ้วนะครับสำหรับน้องหนูนะครับผมเอาไว้ดูหนังนะครับขณะที่เดินทางนั่นเองนี่ก็ทำให้น้องๆครับมีสมาธิแล้วก็
มีสมาธิด้วย
แน่นอนจดจ่อไง
อ๋อจอ
จดจ่อแล้วก็สนุกสนานไปกับการเดินทางของครอบครัวด้วยนั่นเองนะครับ
อืม
และอีกหนึ่งไอเทมพิเศษสำหรับรถคันนี้นะครับผมนี่เลยระบบ Blind Spot หรือระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับก็การทำงานของเขาจะเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ที่มีรถอยู่ในมุมอับสายตานะครับก็จะมีแสงแจ้งเตือนนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยขณะที่ลูกค้าขับขี่บนถนนนะครับไม่ว่าลูกค้าจะเลี้ยวเปลี่ยนเลนหรือว่ารถติดๆนะครับเวลามีมอเตอร์ไซค์มาฟุบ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 
อื้อหือ
เห็นเลยนะครับเลี้ยวทันที
เห็น <laughs> เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์เตรียมเลี้ยวเลย
ไม่ใช่ เตรียมเลี้ยวเลยเตรียมเลี้ยวเลยใช่ก็ทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับก็คอยระมัดระวังให้กับคุณลูกค้าด้วยนั่นเอง และเป็นยังไงบ้างครับกับรถหล่อๆคันนี้นะครับผมโปรโมชั่นเด็ดดวงหัวใจกันเลยใช่ไหมครับผมสำหรับคันนี้นะครับค่าตัวเขาอยู่ที่ 971,000 บาท เป็นสีขาวมุกนะครับน้องโอโม่ของเรานี่เป็นรุ่นที่พิมพ์นิยมขายดีที่สุดนะครับในมิตซู JMC สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจออกรถ mitsubishi ไม่ว่าจะเป็นรุ่น X-Force Xpander Pajero Titan นะครับเรามีโปรโมชั่นดีๆ พร้อมเสิร์ฟให้คุณลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอน และถ้าใครสนใจนะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยว่าถูกใจรถคันนี้ขอโปรโมชั่นหน่อยนะครับผมพวกเราไม่ว่าจะเป็นน้องโก๊ะตี๋พี่มิวเรามีโปรโมชั่นเด็ดดวงพร้อมเสิร์ฟให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
โปรโมชั่นมันถูกใจจริงๆสงสัยต้องซื้อสัก3 คัน